สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกทุกท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC นี่ดูค่ะ ยอดมะขามของพี่เป็นไง FC นี่ ปากร้ายใจดีปลูกอะไรก็ขึ้นค่ะ ไม่ได้เกี่ยวเลยกับมือร้อนหรือมือเย็น <laughs> นี่ดูใบเตย ใบเตยก็เพิ่งได้มาเมื่อหลายเดือนก่อนเนาะก็แต่แตกไม่แตกก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะใบเตย ส่วนนี่พี่จะสะออนมะขามของพี่ค่ะทุกคนโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนี่ นี่ เอาไปต้มปลาได้แล้วนี่ Wanapa ก็อยากจะไปเก็บต้มปลาเหมือนกันค่ะ FC โอ้โห ออกดอกซะเอ้ยออกยอดซะนั่นเลย นี่ค่ะ ส่วนมะม่วงแคระของเราก็อยู่อย่างนี้ค่ะ FC เอ้ยทำยังไง ส่วนมะละกอก็ขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ย ขึ้นมาก็ตายค่ะทุกคน ปลูกเป็นร้อยต้นก็ตายหมดค่ะ FC ก็นี่ใบมะกรูดของเราเนาะ ใบมะกรูดก็ยังมีดอกฝิ่นขึ้นมาแซมอีกนะคะ FC นี่จักจะเป็นสีอะไรหรอกนะคะ แต่ว่านี่ดูใบมะกรูดค่ะ นี่ สวยงามค่ะ ใบมะกรูดมีอยู่สองต้นนะคะ FC ถ้าใครติดตามช่องของพี่ Wanapa ดูดอกไม้ก็มาขึ้นเต็มก็คนมันรัก ดอกไม้เนาะ FC เนาะไม่ปลูกมันก็ขึ้นนะ ดอกไม้นี่นี่แถมเป็นสีชมพูอีกโอ้ยนี่ใจเธอนะ Wanapa เพราะใจเธอมันเป็นสีชมพูไง Wanapa <laughs> นี่ค่ะ ส่วนยอดอันนี้ก็นี่กำลังขึ้นมาอีกแล้วนะคะ นี่ นี่ นี่เดี๋ยวพี่ก็จะเก็บใบแก่ๆเอาไว้ใช้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องซื้อแล้ว เพราะว่าเขาก็ขึ้นดีนะคะ ส่วนไอ้นี่ค่ะทุกคนนี่ ใบลางจืดของเราค่ะ โอ้โหสวยงามมาก พี่ว่าถ้าเกิดใบลางจืดขึ้นให้พี่นะ พี่ว่าอะไรนะ ที่เรามาไอ้กินกับไอ้เอามาต้มใส่หน่อไม้นะคะ ทุกคน เออเขาเรียกอะไรนะ เออใบยะนางค่ะ ก็คงจะขึ้นให้พี่เหมือนกันเนาะทุกคนเนาะพี่ว่าจะถ้าเกิดปีหน้าไปเมืองไทยนะ พี่จะเอาใบยะนางมาค่ะ FC และพี่จะเอามาปลูกค่ะ FC นี่ดูค่ะนี่ ผักปังของเราก็กำลังจะ <laughs> ออกดอกแล้วค่ะ FC นี่ออกดอกแล้วก็กำลังจะเป็นสีนี้แล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนาะไอ้น้องผัวมาก็ถามว่า <laughs> มันเป็นอะไรวะแปลกๆดี ไม่เคยเห็นน่ะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นดอกไม้อันนี้ <laughs> เขาไม่รู้ว่ามันเป็นผักค่ะ FC พี่ก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ดอกไม้ มันเป็นผัก แล้วมันเป็นผักอะไร ทำไมมันมีแบบนี้ เขามาชี้ว่ามันเป็นอะไรนี่ ทำไมมันมีแบบนี้ นี่ดอกมัน แล้วก็นี่ก็มันก็จะกลายเป็น จากดอกมันก็จะกลายเป็นเม็ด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 ขึ้นไป เลยว่างี้ เดี๋ยวเขาก็จะเอาอันนี้แหละไปทาลิปสติกเมื่อสมัยก่อน เลยว่างี้ เขาก็หัวเราะเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ออกดอกค่ะ FC นี่ออกดอกค่ะ นี่ก็ปักปังก็เก็บไปห้าครั้งแล้วนะคะ FC ถึงแม้ว่าจะต้นแค่นี้ก็เถอะ เก็บไปกินทีละกำก็โอเคแล้ว เพราะว่าเรามีผักหลายอย่างเนาะทุกคน เราก็กินทีละกำทีละกำก็โอเค หลายๆ อย่างก็ไม่เท่าไหร่เนาะทุกคน นี่ก็ดอกไม้อันนี้เนาะ นี่ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็อยากจะอวดมะขามของพี่นะ นี่ค่ะ สวยงามมาก จะเอาไปแกงไอ้ใส่ปลาอยู่ <laughs> ใส่ต้มปลาค่ะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ FC นี่ค่ะ ผักสวนครัวของพี่จะมาอยู่แถวนี้ค่ะ FC ตรงมุมนี้เลย นี่ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ FC ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคน ผิดตกหรือพูดแรงไปหรือออกอาการเกินไปก็พี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่พี่บอกทุกคนเลยว่าพี่น่ะเป็นคนขี้เล่นแล้วก็ โอ้โห ถ้าใครได้มาคบกับพี่นะ รับรองคุณไม่ต้องพูดหรอก ฉันพูดคนเดียว <laughs> ไม่ใช่ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย